สูตรแม่นล่างต่อเนื่อง 3 งวด งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 ฝากกดไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ สวัสดีทุกท่านครับ ในงวดนี้ครับมาดูการคำนวณหาตัวเลขรางวัลเลขท้าย 2 ตัว หรือ 2 ตัวล่างครับ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลที่เราจะใช้ในการคำนวณครั้งนี้ครับ จะเป็นข้อมูลของตัวเลขรางวัลที่ 1 และรางวัลเลขท้าย 2 ตัวในงวดที่ผ่านมาครับ สำหรับการคำนวณครับ จะมีหลักการคำนวณดังนี้ครับ จะมีทั้งหมด 2 สูตร คือสูตรที่ 1 ครับ ใช้หลักพันบวก 10 ล่าง บวก หน่วยล่าง บวก 8 คงที่ครับ จากนั้นบวกไปอีก 1 แต้มครับ เป็นสูตรที่ 1 ครับ สูตรที่ 2 ใช้หลักพัน บวกกัน 2 ครั้งครับ บวกต่อด้วย 10 ล่าง 2 ครั้ง บวก 8 คงที่ครับ จากนั้นบวกไปอีก 1 แต้มครับ เป็นหลักการคิดของทั้งสองสูตรครับ ในการคำนวณครับเราจะคำนวณย้อนกลับไป 3 งวดนะครับ เพื่อตรวจสอบความแม่นยำของหลักการคิดครั้งนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีคำนวณพร้อมกันเลยครับ เริ่มที่วันนี้ครับ สูตรที่ 1 ได้ 7 บวก 0 บวก 9 บวก 8 คงที่ครับ ผลบวกเท่ากับ 24 ได้เลขตัวท้ายหลักหน่วยครับ คือเลข 4 จากนั้นเราบวกไปอีก 1 แต้มตามสูตรครับ ได้เลข 5 ครับ สูตรที่ 1 4 และ 5 ต่อมาคำนวณสูตรที่ 2 7 บวก 7 บวก 0 บวก 0 บวก 8 คงที่ครับ ผลบวกครับเท่ากับ 22 ใช้เลขตัวท้ายหลักหน่วย 2 ครับ จากนั้นนำไปบวกอีก 1 แต้ม ได้ 3 ครับ สูตรที่ 2 ได้ 2 และ 3 ต่อมาครับเรามาจับคู่ตัวเลขจากสูตรที่ 1 มายังสูตรที่ 2 นะครับ คู่แรกครับได้ 4 2 ต่อมา 4 3 ครับ 5 2 และสุดท้ายได้ 5 3 ครับ ผลออกเลขงวดต่อมาครับ 2 ตัวล่างออก 4 3 ครับ ตัวเลขที่เข้าครับ 4 3 ครับ ตรงคู่ที่ 2 ถูกต้องครับ งวดที่ 1 ต่อมาครับเรามาดูคำนวณงวดที่ 2 ผลตัวเลขรางวัลที่ 1 คือ 9 4 1 3 9 5 เลขล่างคือ 4 3 ครับ มาเขียนคำนวณทั้ง2สูตร สูตรที่ 1 ครับ ได้ 1 บวก 4 บวก 3 บวก 8 คงที่ครับ ผลบวกครับเท่ากับ 16 ใช้เลขตัวท้ายเลข 6 ครับ จากนั้นบวกไปอีก1แต้ม เป็นเลข 7 ครับ สูตรที่ 1 ได้ 6 และ 7 ครับ ต่อมาคำนวณต่อสูตรที่ 2 ได้1บวก1บวก4บวก4และบวก8คงที่ครับ ผลบวก เท่ากับ 18 ได้เลข 8 จากนั้นบวกอีก1แต้ม ได้ 9 ครับ สูตรที่ 2 8 และ 9 ครับ ต่อมาครับเรามาจับคู่ตัวเลข สูตรที่ 1 นะครับไปยังสูตรที่ 2 เลขที่ได้คือ 6 8 คู่แรกครับ คู่ที่ 2 6 9 ต่อมา 7 8 ครับ และสุดท้าย 7 9 ครับ ผลเลขครับที่ออก งวดต่อมา 2 ตัวล่าง 7 9 ครับ ตัวเลขที่เข้าครับ 7 9 ครับ ได้ตรงถูกต้องครับเป็นงวดที่ 2 ต่อมาครับมาดู งวดที่ 3 กันครับ นำรางวัลที่ 1 นะครับ คือ 253603 เลขล่างคือ 79 ครับ มาเขียนทั้ง2สูตรนะครับ คำนวณสูตรที่ 1 ครับ ได้3บวก7บวก9บวก8คงที่ครับ ผลบวกครับเลขที่ได้ 27 ใช้หลักหน่วยเลข 7 เรานำไปบวกอีก 1 แต้มครับ ได้ 8 สูตรที่ 1 ครับได้ 7 และ 8 ครับ ต่อมาในสูตรที่ 2 ได้ 3 บวก 3 บวก 7 บวก 7 บวก 8 คงที่ครับ ผลบวกเท่ากับ 28 ใช้ตัวท้ายหลักหน่วยเลข 8 นำไปบวก 1 แต้ม ได้ 9 ครับ สูตรที่ 2 8 และ 9 ต่อมาครับเรามาจับคู่ตัวเลข สูตรที่ 1 นะครับไปยังสูตรที่ 2 คู่แรกครับ 7 8 ต่อมาได้ 7 9 8 8 ครับและ 8 9 ผลออกครับ เลขงวดต่อมา 2 ตัวล่าง 7 8 ครับ ตัวเลขที่เข้าครับ ในคู่แรก 7 8 ได้ตรงถูกต้องครับงวดที่ 3 ต่อมาครับมาคำนวณต่อในงวดนี้ครับ รางวัลที่ 1 ครับที่นำมาคือ 9 9 7 6 2 6 และเลขล่าง 7 8 ครับ สูตรที่ 1 ครับ ได้ 7 บวก 7 บวก 8 และ 8 คงที่ครับ ผลบวกได้เท่ากับ 30 ใช้เลข 0 จากนั้นบวกอีก 1 แต้มครับ เท่ากับ 1 ครับ สูตรที่ 1 ได้ 0 และ 1 ต่อมาครับสูตรที่ 2 ได้ 7 บวก 7 บวก 7 บวก 7 และ 8 คงที่ครับ ผลบวกครับเท่ากับ 36 ได้เลข 6 นำไปบวกอีก 1 แต้ม ได้เลข 7 ครับ สูตรที่ 2 นะครับ 6 และ 7 ต่อมาครับเรามาจับคู่ตัวเลขที่ได้ครับ สูตรที่ 1 ไปยังสูตรที่ 2 เลขที่ได้คือ 0 6 ต่อมาครับ 0 7 1 6 และ 1 7 ครับ สำหรับผลเลขที่ออกครับในงวดนี้ จะต้องรอผลวันที่ 1 เมษายน 2567 ครับ ตัวเลขที่เราคำนวณได้ในครั้งนี้คือ 0 6 0 7 1 6 และ 1 7 ครับ เลขล่างได้ 0 6 0 7 1 6 1 7 งวดวันที่ 1 เมษายน 2567 นี้ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ